ที่รักอะ
ก็หาตัวเองมาเที่ยวไง
ราเมงที่สั่งได้แล้วครับ
นี่อากาศดีปะล่ะ
อันนี้ราเมงนี่กินยากหน่อยนะฮะ เคาะ เนี่ยเคาะไงก็ไม่ออกนะฮะระวังครับ
เด็กเสิร์ฟไม่มาโต๊ะนี้ไปโต๊ะนู้นมันจะสั่งของอะไรไม่ได้เลยอะ
หนู ที่รักเอาจริงๆนะวันนี้เขาจะชมที่รักเลยที่รัก
ไงจ๊ะ ทำไมอะ
ชาชักเลยไอ้เหี้ย
แดกโรตี
โต๊ะนี้เขาก็หายน้ำฮะเขาก็หายน้ำน้อง
มาเที่ยวอ๋อเหรอโอเค
ที่รักแต่ที่รัก
ยังไม่กินน้ำ
จ้ะ
น่ารักจริงนะ
ร้านดีไหมตัวเอง
ล้างดีไว้ดีมาก
นี่ตั้งใจ สุดยอดอ่ะ
โรแมนติกน่ารักสัสๆนะที่รัก
สุดๆก็พอตัวเองแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
อ่ะสวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยอะไรฮะ
แฟนพี่ฮะอุ้ย
พาแฟนมาเที่ยว
พี่ลีซอ
สวัสดีครับสวัสดีครับเที่ยว
โอ้ยติดตามอยู่ครับ
พาแฟนมาเที่ยวไอ้น้องมีอะไรกินบ้างอ่ะวันนี้
โอ้มี
ไม่เนี่ยนะ
พี่จะไม่ผมทักทายพี่หน่อยเลยเหรอฮะ
เหมือน มันกลัวมึงอะไรสักอย่างมันรีบอ่ะ
เหมือนกลัวอะไร พี่ลีซอไม่ผมติดตามฟุตบอลพี่
ที่รักอย่าไปยุงี้เขาพูดสิ
ดัง ก็ไม่หรอกที่รักดังไงน้องเขาก็รู้จักไง
ไม่แล้วพี่รู้หรือเปล่าเนี่ยแฟนพี่เป็นอดีตนักบอลทีมชาติเนี่ย
หรอ
รู้
โอ้ยแล้วคนนี้นะพี่ผมบอกเลยพี่เตรียมมีลูกเลย มีลูกเลย
สะกิดเมียกูใกล้ไป
พูดอย่างนี้
พี่เตรียมมีลูกได้เลยพี่คนนี้เอวกระรอก
เฮ้ย ยังเลียหูกันได้ไงล่ะ
เอวเขาเป็นยังไง
ไม่มีพักโอ้แต่ว่าพี่แฟนพี่ เขาพี่เข้าใจเลือกนะแฟนพี่เข้าใจเลือกนะ
พี่ชอบอยู่แล้ว
แต่วันนี้พี่เลือกวันมาถูกด้วยเพราะเฮ้ยเมาเลยพี่
พี่ภูมิใจ ให้ตัดเมาเลย
เมาพี่เพิ่งเมาดิพี่เลือกวันมาถูกเลยวันนี้
ตัดเมา
ทำไมไม่เป็นไร
บอลคู่ใหญ่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแปลกๆนะ
อะไรอะ อะไรตัวเองแปลกไงอะ
สรุปว่าที่รักเดี๋ยว
ไม่ใช่ก็พาตัวเองมาเที่ยวเฉยๆไม่มีอะไรโอกาสพิเศษอะไรไม่มีไงที่รัก
บังเอิญพี่บังเอิญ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 ขอโทษนะงั้นเดี๋ยวพี่
มันบังเอิญพอดีอะเนาะบังเอิญไปเอาอะไรมากินก็ได้ไปอุ้ย
คุยกันต่อเลย อย่า ได้ครับพี่ได้
ไม่ดูบอลแน่นะ
เป็นไงตัวเอง ไม่ดูตัวเอง
งั้นถ้าที่รักไม่ดูบอล
ยังไง
สลับนั่งกับฝั่งเขาเพราะว่าจอมอยู่ตรงนี้
ไม่มีปัญหาได้เลยที่รัก ได้เลยที่รัก
มา <laughs> เมาที่รักเมย์อย่าเพิ่งเมาที่รักนั่งก่อน
ที่รักเอาแก้วที่รักขึ้นไปนะนี่ของเขา
ได้
เติมน้ำให้พี่
โอ้โหน้องพี่กินเหล้าพี่ไม่ได้กินชาชัก โอ้ย
น้อง
เติมน้ำให้ครับ
เต็มชุดหมด
ครับ
น้องขนมพี่เปียกหมดแล้วเอาใหม่เลย
อันนี้ได้เลยพี่ตัวนี้
เปลี่ยนไปแล้ว
ข้าวแช่พี่
อุ้ย
ข้าวแช่ข้าวแช่
ดังสู้
ตัวนี้ข้าวแช่ข้าวแช่
เหรอโอเค
ได้เลยครับพี่ สบายฮะสบายเลยครับมาเลยครับมาเลยซ้ายซ้ายพี่ซ้ายได้เลยซ้ายว่างซ้ายว่างซ้ายว่างเลยมาเลยเฮ้ยคืนก่อนพี่คืนก่อน
คืนก่อนทำไมคะ
ไม่พอดีดูฟุตบอลอยู่พี่เราอยากให้มันคืนหลังก่อน
ให้คืน
อ๋อคืนก่อน
ใช่คืนก่อนคืนก่อน
ใช่คืน
ก่อน
คืนก่อนพี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเนี่ยค่อยๆบอลค่อยๆเล่นเนี่ยค่อยๆเล่น
ก่อน นี่ที่รักอะไรนะไม่ต้องสงสัยอะไรใช่ไหม
โอเค สงสัยสิ
พี่เต้นไหมพี่
เฮ้ยได้ขอเต้นหน่อย
ร้านผมเพลงดีพี่ พี่เผื่อพี่จะได้ดู พี่ล่าสุดพี่ปล่อยเพลงใช่ป่ะ
ใช่
ล่าสุดพี่ปล่อยเพลง
ใช่ดีไหม
ถ้าพี่เต้นได้แค่นี้พี่เอาเพลงคืนเถอะพี่พี่เอาเพลงคืนเถอะพี่
ไม่ผมเต้นคนเดียวดีกว่าไงถ้าเต้นสองคนไม่ดีอ่ะ
พี่แมวจะเอาเหรอโอเคครับแป๊บ แป๊บ
เฮ้ยว่าไงที่รัก
เต้นมันมุมแปลกๆมุมมันแปลกๆหรือเปล่าทำไมที่รักไม่เต้นเข้าหาเขาล่ะ
เพลงมันดีนะที่รักนะ ทำไมอ่ะ ก็เดี๋ยวที่รักจะเคอะเขินไงเขาก็เต้นทางนี้เพราะท่าเขามันประหลาดไง
นี่ นี่ไงพี่นี่ไงพี่
นะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
นะ ครับ
นั่งนิ่งๆเลยนั่งนิ่งๆเลยไม่เต้นละพอหยุดแล้วก็หันมองทางเขา
โอเคได้จ้ะ
น้องออกไป
โอเคครับ
น้องออกไป
ไอ้น้องน้องน้องครับครับ
พี่อยากดูบอลใช่ไหมได้ครับผมจัดการให้พี่
ตกลงที่รักมาดูบอลไหม
ไม่ได้ดูก็นี่กันนั่งหันหน้าหาที่รักแล้วทีวีอยู่นี่ใช่ไหมอ่ะเขาได้ขอที่รักแล้ว
รักน่ารักที่สุดน่ารักที่สุด
โอเค
ที่รักน่ารักที่สุด ดีใจจังเลยอ่ะในที่สุดนะตัวเองก็เลือกเขามากกว่าเลือกฟุตบอล
อะไรอ่ะทำไมอ่ะจ๊ะ เย้
ดีใจที่สุดเลยเนี่ยคนอื่นเขาก็หันไปดูบอลกันหมดมีแต่ที่รักนี่แหละมองเขา
เย้ เขาไม่ดูอยู่แล้วเขาไม่ดูแล้ว
น่ารักจังเลยอ่ะ
yes
เรียกอะไรที่รัก
ไม่แต่ก็แบบ yes แบบดีใจที่เขาเลือกที่อยาก happy กับสิ่งที่เขาทำไง
ขอบคุณนะคะที่พาเขามา
เปิดที่เปิด
เปิดอะไรที่รัก
ไม่เปิดมือถือมันดับไง
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยโอ้โหแม่งแดงได้ไงวะหาเอ้ยที่ตรงนี้ไม่น่าแดงเลย
แดงแดงอะไรที่รัก
ไม่อ๋อหมายถึงชุดที่รักแดงไงโอ้โหนี่แดงแบบแดงแป๊ดเลยอ่ะ
อ๋อชุดเขาแดงเหรอ
ใช่เนี่ยแดงเลย
อุ้ยตายแล้วเขาก็ไม่มั่นใจตัวเองเลยอ้าวน้องมา
แล้วพี่เช็คก่อนไหมพี่
โอเคพี่เช็คก่อนได้โอ้โหไอ้เหี้ยชัดเลย
อะไรอ่ะ
มึงอะไรเนี่ยมึงถืออะไร
กระจกครับ
แล้วมึงถือส่องไปทางไหน
ส่งฟุตบอลครับ
เอ้ยส่องที่ผมที่หมายถึงว่าดูเช็คความเรียบร้อยไงถามว่า
โอ้ เขาบอกที่รักแล้วใช่ไหมถ้าที่รักยังเลือกฟุตบอลอีกเนี่ยยังเลือกมันอีกอะ
ไม่ที่รักเขาดูตัวเองเฉยๆไม่ได้ดูฟุตบอลเลย
คุณพี่อย่าเพิ่งเลิกครับ
เลิก
คุณพี่
เอ้ย
เลิก
คุณพี่
เลิก
เอ้ยที่รัก
พี่
ไม่ดูบอลต่อที่ ค่อยไปง้อมาดูบอล
เมียพี่ไปแล้วดูบอลต่อดิพี่ ดูต่อดิพี่ โหช่วงนี้เป็นไงพี่แมนยูเป็นไงพี่ช่วงนี้ เป็นไง
ดูนิวคาสเซิลอยู่นิวคาสเซิลมึงได้แชมป์จะไปถามแมนยูทำไมล่ะ
เอาหน่อย